สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับ วันนี้ก็ เฮ็ดงานแล้วพอดีนะครับขุดดินเอาดินเขา เขาบ่งคั่วมื้อนี้เนาะ ก็เลย แล้วพอดีก็เลยเลาะ ออกมาย่างเลาะ หาเบิ่งมิ่นเบิ่ง หยังเนาะเห็นแม่มันไปเอาน้ำอยู่เฮือน ผีเนาะเฮือน ผีตรงข้ามกันเนาะ มันบินมาสองทางเนาะมาฝั่งผีทางหนึ่ง ไปฝั่งมันทางหนึ่งเนาะ ก็เลยมาเลาะหาเบิ่ง ผมอยากมันอยู่กกขามใหญ่พุ่นเลยเห็นบินสูงขึ้นมาซะพี่เนาะ เพราะว่าอาจจะอยู่ต้นมะขามใหญ่พุ่นแหละ คิดว่าเนาะ ว่าย่านอยู่ต้นมะขามใหญ่เลย ก็เลย เลยมาส่องกันตามก่อน ต้นมิ้นเมืองเนาะ ต้นบักสาบเสือบ่ เลยมาดูดเข้ามาเบิ่ง ดูดเข้ามาเบิ่งว่าสิมีบ่เฮ้ย นกเข้านกเข้า เข้าครับลูกนกเข้า ไปแล้วครับ ไปแล้วครับลูกนกเข้าครับ ลูกนกเข้าหู ลูกนกเข้าล้านเนาะครับ พูดนี่ครับ ว่าลูกนกเข้าเนาะครับเนี่ย นกเข้าล้านเนาะครับลูกมันเนาะ คือ ไปครับไปเลี้ยงเนาะพูดมันบินกลับไปคืนเนาะ ไปเนาะครับพี่น้อง ลูกนกเขาล้านเนาะครับ ลูกมัน นกเขาล้านเนาะครับ ตัวบักยางงามเลย ใครอยากได้เอาไปเลี้ยงมันเลยครับนี่ ผมอยากเอาไปเลี้ยงอยู่ ย่านน้องสาวมันบ่ให้เลี้ยง แต่มันเป็นสัตว์งาม สัตว์ที่งาม ว่าเขาไปส่องมีไม่เห็นนกเขาล้านกันเนาะ ตอนบินออกมาจากโคนต้นมะขามนี่แหละ ก็ว่าสิมาต่อนกนำพอดีนะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิมาลองต่อเบิ่งนก ก็นี่แหละสิ่งใส่เนาะของข้อไว้ ว่าสิมาต่อนก นกขุมเนาะเคยต่อมันเคยเรียนเขา ลองมาต่อเล่นๆไป แล้วสิได้บ่ได้ ลองมาเลาะเบิ่ง บ่ได้ก็บ่เป็นหยังตัวนี้ลูกมันเนาะ ลูกนกเขาล้านเนาะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยแหละปล่อยกลับคืนเนาะให้มัน อยู่โก้นมันแหละ โกนมันอยู่ในต้นมะขาม เอ๊ะบินไปทางไหนนี่ มานี่ ว่าสิส่องเห็นเนาะ เห็น โอ้มิ่มก่อนก็เห็นแล้ว ไม่เห็นนกเขาลานอยู่เนาะเออหยุมกู เหี้ย เล็บมันคมเลย หยุมทองเนาะ มันหยุมเสือไปเลยครับ ปล่อยบ่เฮา ไปอยู่บนไหนนี่ เลาะมาไกลเติบเลย บ่เห็น ต้นมะข่าเว้ย ต้นมะข่าหน่วยเต็มอยู่มันเคยมีห้างอยู่นี่เนาะห้าง ห้างมันเคยมีอยู่ ก็บ่เห็นเนาะ อืม จักสิไปอยู่เจ้ใด เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อน เอาไปไว้เนาะจะเอาไปปล่อยเนาะ ไปปล่อย กลับคืนหาแม่มันแหละอยู่ต้นมะขามพู้นแหละ โอ้คันที่บัดนี้ บินไปทางไหนมิม มันสิอยู่หม้องเก่านี่ ผมเคยเอาปีนั้นเนาะอยู่ในต้นท่อนนี่แหละ มันอยู่ในต้นท่อนนี่แหละแต่มัน มันเอาบ่ได้เนาะมันทางไงมันสูง มันอยู่หม้องแอบๆ ในปีนี้มันสิอยู่หม้องเก่าบ่ปีแรกมันอยู่หม้องนี้เนาะ มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ใต้นี่ปีนั้น ผมเอามันอยู่ใต้นี้ หัวปีนี้มันสิอยู่บ่เนาะ ผมว่ามันสิอยู่พู้นแหละต้นมะขามปะงาพู้นแหละ ต้นมะขามใหญ่แท้ หรือสิอยู่ในต้นไผ่ มาดามบ่นี่ แวกแวก ต่อไกลแล้ว มันออกไกลบ่ นกเลี้ยงวะลิง ลิง นี่
ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> นก
นกฮูก
เออ
ไหน
ลูก ลูกมัน
ไหน
มันบินตกวะเนี่ย
เอามาดู
เข้าล้าน
เหมือนนกแสก
ไม่นกฮูกนกหูไหมมีหูไหม
อ้อมมาดู
เพราะบิน จะไปปล่อยในกกขาม
เข้านกเข้าหอ
ฮะ
มันร้องกลางคืนอ่ะ
มันอ้าวมาเดินเอามานี่
ว่านกเขาล้านนกเขาหูตัวนี้
ปล่อยมันไปต้น
ตัวนั้นนกแสกนกแสกมันโตบ่มีหู
ถ้ามันขึ้นไปไว้ในต้นไม้เนาะ
พูดบินออกจากโกนขามปะงา
เอาแล้วเอาไปไว้ที่ต้นมันโอ้ย
แม่มันจะเอาขึ้นไปบ่หรอกูย่าน
เนาะเอาไปไว้ในต้นไม้ได้โพงหญ้าก็ได้โพงเก่าๆ
เบื่อจะเอาไปโยนขึ้นโกบขามปะงามันเอาไปโยนขึ้นคือเอา
เขาขี้หรอต้นคืน
นกเขาล้านเขาเลี้ยงขาย นกนี่
ไหนเอามาดูให้ชัด
ว่ามันสิงับมึงนี่มันหยุมไปเลย
ไหนน่ารักหันมาดูหน่อย เอ๊ะ
เข้าหู
น่ารัก
ไอ้กี้เบิร์ด
แต่จริงแต่จริงเขาเลี้ยงเลี้ยงขายหมดในกรุงเทพ
เหมือน Angry Bird เลยน่ารักอ่ะ จับมันได้ไหม
ได้จับได้แต่จะไปไก่ป่ามันเอา
เออ
จับขลังมันน่ะ
ปล่อยมัน
แล้วปล่อยมันไปผ่าน
นุ่มมาก Angry Bird เลย
ว่าจะไปหาหมิ่มห้อยหมิ่มมันบินไป
พี่เคนดูตามมัน พี่เคน เฮ้ย
รู้กันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ถ่ายมีแสง
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวลุงมาปล่อยเด้ออย่าไปเห็นมันอย่าไปแย่มัน ห้อยหมิ่มมันบินเข้าไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงมาก็กูไปต่อนกข้าวนึง เอานกกลับมาไว้ก่อน บินไปทางไหนก่อนนี่ พูดบินมันแต่ทางฝุ่นก็บอกนั่นบ่นี่ผ้า ยังไม่ <laughs> เบิ่งแม่มิม เบิ่งแม่มิ่มมาน้ำมันบินไปทางไหนวะน่ะไปพี่น่ะไปพุ่นอีกไปพี่ไปทางไหนเหยียบน้ำไปบ่เห็นตามไปบ่เห็นว่ะต้นขามนี่แหละนี่อยู่ในกอไผ่วะไฟบ่เห็นว่ะโอ้ยต้นมะขามไม่ดีเลยคืออยู่ในต้นขามตัวนี้ดีเลยนี่บ่เห็นบ่เห็นเนาะนี่ไปอยู่ไสต้นขามนี่กอไผ่นี่คือบ่เห็นไปค่อยลงมาหาอืมขี้เปียกใส่กูอีกนกบูหนาวเกาะเต็มเสือเลยขี้นกเหี้ยเอ้ยใส่หายังว่าสุดสามินแต่บินไปสูงเติบเนาะอาจจะอยู่สูงเนี่ยบ่หาเนาะไปต่อนกดีกว่าเนาะครับไปไปเบิ่งว่าสิหมานบ่ว่ามันสิเข้าบ่บ่ได้ต่อโดนเหรอแต่มันสิอยู่ไสเดี๋ยวมันหกว่าสิลงไปต่อข้างล่างพู้นแหละเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นเนาะครับตามติดตามไปเบิ่งว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะแต่อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกเนาะตอนเข้าตอนตอนมันเข้าหรือบ่เข้าเนาะผมก็สิปิดๆไว้จักหน่อยเนาะสิต่อเบิ่งลองต่อเล่นๆไป บ่เคยได้ อันนี้ ว่าบ่เคย เข้าหลายเทื่อเนาะ ที่นั่นต่อมาแลนเข้าอยู่ เขามันก็ลบคืนเนาะ สิไปต้องต่อเบิ่ง ตามเบิ่งนำกันเนาะครับเดี๋ยวผมก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิหมานบ่ เลาะหามิ่มมาว้าเห็น ห้างนี่เนาะ ไปอยู่ที่พู้นน่ะ เหี้ยเอ้ยนกกด นกกดบินออกไป นกกดมันก็ฮ้อนเพราะมันแหละมันมาหลีอยู่ในป่า กดหลีในอุ่มเนาะ ห้อยเพิ่นหาคือกัน ห้อยเพิ่นหามิ่มคือกันเนาะ ห้อยเพิ่นสองมิ่มห้อย ทีแล้วมาสองมิ่มที่โต สองมิ่มเพราะว่า เพราะว่าเราได้สองห้าง ห้างน้อยๆก็บ่เป็นตามีเพิ่น คนหาหลาย ไป หาข้างล่าง มันแดดร้อนเลย จักมันสิอยู่ป่านี่นะ นกขุนเนาะครับ ก็บ่ได้มาโดนเนาะ ที่นั่นก็เคยมาตัดอยู่ค่ายมาถาง อยู่บัดนี้แหละมิ่มเนาะอยู่อุ้มนี่แหละ อยู่ต่ำๆเนาะอยู่ติดดินเนาะ เลาะไปเรื่อยเนาะ แต่มีมั่งนั่นถ้าบ่อยู่บ่ง บินขึ้นไปทาง ทางเรือนผมถ้าบ่อยู่ อยู่ในต้นโพธิ์ก็ สิอยู่ในกอไผ่ กูกอไผ่ลุงเนาะลุงปอมเนาะ เพราะมันอยู่ซุปีเนาะ มันเคยอยู่ในกอไผ่เนาะ โอ้นี่หั่งว่าเพิ่นมาเอามื้อมื้อเช้านี่เด้นี่ หน้าเรามาเอานี่ครับ หั่งนี่มั้งที่ว่าว่าเรามาเอาหั่งนี่หน่อยโอ้อยู่ในเครือนี่ ที่เราว่ามีน้ำเนี่ยขายได้ห้าสิบบาทแล้วว่ะ มันมุนหมดแล้วว่ะ น้ำเอาว่ามันมุนหมด ขายได้ห้าสิบบาทอาจจะแม่นหั่งนี่แหละนี่ ห้อยพีเพิ่นมาเอาเนาะเพิ่นมาเลี้ยงควายเนาะ มาส่อง ใช่เพิ่นก็ไปขาย เย็บ ใบบักสาบเสือเต็มคอเลย ห้อยหนูใหญ่อยู่แต่เนาะแน่นอนเลยครับพี่น้อง ห้อยหนูใหญ่เลยนี่ห้อยมากัดมาใหม่เนาะ กัดเมื่อคืนนี่ผมที่ซูมให้เบิ่งอะ กัดปากหูจมูกบ่นี่ หนูใหญ่เลยครับ เพราะว่ามันบ่มีทางนี่ มันออกมาจากหูมากัด ไปเรื่อยๆที่อยู่มันได้ นกขุมเนาะ ถ้าฝนลงจังซี่มันก็ สิพอต่อเขาอยู่ดอก ถ้าฝนมันลงเมื่อวาน ถามมาเบิ่งมันสิเข้าอีหลีบ่ครับ โอ้นี่ห้อยอีกข้างหนึ่งห้อยเรามาเอานี่ ห้อยเขาเจ้ามาเอา นี่ห้อยเพิ่นมาจับใหม่กับผมห้อยเพิ่นมาจับใหม่หรือเปล่านะครับพี่น้อง ห้อยเพิ่นมาเอา ระวังมีมันมา เสียง นกไก่นา ก็ฟังเสียง เสียงผู้ใดเว้ากัน ก็เสียงผู้ใด คุยกัน เสียงไปนะครับ มาส่องเบิ่ง เสียงคือพี่เกียว <laughs> อ่า ตอนนกขุมเนาะ โอ้เสียงพี่เกียว เสียงอะ <laughs> ไรคุยห้อยตัวเอานะสองห่างนะ โอ้สมพ่อเลย เอาบ่
เออมัน
บ่
เออให้กินมันอีมันกับว่าอีแม่มัน
บ่
ช่องหาคน
ห้างหนึ่งมองมันเอาน้ำเพื่อนไปเจียมขึ้นกกขามปะงาห้างหนึ่งมันขึ้นไปทางกกโพเออ
ควันมันก็ผิดออก
แม่นเขาว่าอยู่ห้างอยู่กกขามเนี่ยเขาสิมาตอนขุมเบิ่ง ว่า <laughs> บ่ โอ้ย บ่ ตอนเอาคุมมันก่อน นะครับ ตกใจเบิด ว่าแต่เสียง <laughs> อหย่างเสียง ตอนเอาคุม ว่าแต่ผัวเมียเพิ่นเถียงกันอหย่าง ก็สิลองต่อเบิ่งเลาะๆแถวนี้เนาะพี่น้อง มันสิเข้าบ่ ว่าแต่อีหยังเพิ่นไล่งัวไล่ควายเนาะ ที่ลองเบิ่งบ่เป็นๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ เผื่อมันเข้าเนาะ ต่อแถวมันเป็นเนี่ยเพราะว่ามันแนมเห็นไง หาวง ต่อเบิ่งเนาะเผื่อมันแล่นมาบ่ เอาวันนี้แหละ มันเป็นเนาะพี่น้อง ต่อนี้เนาะพี่น้องนะ ลองต่อเบิ่ง ได้ยังมาเนาะ ต่อลงยังมันสิคือบ่ ก็บ่ได้ต่อหลายปีเนาะ อยากลองเล่นไป ซื้อบลูทูธมาไว้ก็บ่ได้ต่อจักเทื่อ เลยมาต่อเบิ่ง ต่อเล่นต่อหัวไปบ่มีเวียก งานก็เฮ็ดแล้วเมื่อกี้ก็เลยออกมาต่อเบิ่ง เพื่อมันถือ ตั้งกล้องก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเสียบ อันนี้จะข่าวเนาะ ห่างสิ่งจะข่าวเนาะครับ ขากล่องขากล่องก็หักเนาะ ร้านก็เอาไปไว้ ผมผมก็เอาไว้หน้ารถ ร้านมาเอารถยืมรถไปบัดนี้ ยืมรถไปบ่เอาขากล่องค้างไว้มันตกบัดนี้ ตกมื้อหลังเพิ่นบ่ได้สังเกตถอยรถไปเหยียบแบนหมด นะครับ ใส่กัน มาเบิ่งมาลุ้นด้วยกัน คือบ่บ่ได้ใส่รุ่นหรอ สิ่งมันแข็งหมดหรอ วิธีบ้านๆเนาะตะกี้เนาะก็มีแต่สีเนาะ ตะกี้บ่ได้ใส่บลูทูธเด้อครับพี่น้อง ก็มีแต่เสียง เลี้ยงต่อเอาเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่มันต่อเอาเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะครับ ประมาณนี้แหละ ที่เคยใส่เนาะ ใส่มันบอกว่ามันโตไหมจังน้อย ตกมันที่ได้ง่วมเขาว่ะ จักแม่นบ่แม่นแหละใส่ตามสูตรแหละ เคยใส่เนาะ มาแล้วพี่น้อง สีบ้านบ้าน สีอีสานเนาะ แต่ตะกี้ก็มีแต่ไปต่อกับลุงมาพาไปเนาะ ต่อก็เป็นเนาะ แล้วเอานกไปต่อแล้วเลี้ยงต่อ เลย เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแน่ก็ บลูทูธเลย ใส่บลูทูธเนาะนี่แหละครับประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวก็จะใส่ฟังผีไว้จังหลัง เพื่อนมาฟังผีเนาะ ก็เบิ่งก่อน ทางฟังผีที่มา ผมอยากจะมันสิแล่นออกมาฟังผี แต่มันสิมาปองนี่แหละนี่ถ้ามันมีเนี่ย คิดว่า ปองนี่มันสิบ่มาดอก มันสิใส่ ผมก็อยากมันลอยมาทางผี ใส่มาใส่ไปสองสามหลังอะ อยากมันลอยออกมาปองผีเนี่ย ใส่ทิ้งไว้เบิ่ง เผื่อมันมาให้ ใส่นกเขาก็เอาไปขังกรงไว้เนาะ ไว้จะไปปล่อยยามแลง ลูกมันตกมาแต่โกนเนาะ นกเขาล้านนกเขาหู มันบ่แม่นนกอันนี้นกฮูก บางคนเขาก็ว่า นกผีนกหยังว่าซั่นเนาะ แต่ทางอันนี้เขามักนิยมเลี้ยงเนาะ นกเขา นิยมเลี้ยงผมก็ว่าสิเลี้ยงอยู่ถ้าเบิ่งก่อน อยากเลี้ยงอยู่เนาะ อย่าใส่สิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินโอ้ขากล่อง บ่ซื้อก็บ่มีเงินอยู่นี่ โอ้ยผุหมดแล้วเนาะพี่น้อง ตัวนี้บ่ดีบ่เอาดอกนะ ห่างสักสามหลังสี่หลังพอ โอ้ยเหม็นขี้เด้บัดนี้เหม็นขี้นกโอ้นก อันนี้เด้ น้ำ ลองมันเนาะมันสิคือบ่ ใส่เบิ่ง ที่นิยมเนาะครับเพิ่นต่อนกขุมเนี่ย นิยมต่อกันแท้ แพร่หลายนำภาคอีสานนี่แหละ พากันต่อเนาะเลี้ยงเลี้ยงแม่มันนี่แหละเลี้ยงลูกมันจนใหญ่นี่แหละ เลี้ยงไว้ตัวใดตัวแม่คอดำเขาก็เอาไว้เลี้ยงอยู่เก่งบ่เก่ง มีราคาเด้อครับแตะกี้เนาะ กี้มีราคาเลย แพงอยู่ ตัวหนึ่งก็แพงเติบอยู่สองสามพันตัวใดอืดดีๆเนาะ เขาเลี้ยงไว้ถ้าต่อ แต่อยู่นี่ที่มัน เลือดกระแสมันมาเนี่ยหยังแหน่เขาก็ เป็นสัตว์คุ้มครองคุ้มหยังเขาก็ห้ามกันเนาะ เขาก็เลยเซาเลี้ยงนะ แต่ บางคนเขาก็เลี้ยงอยู่เนาะซุมื้อนี้ นกอันนี้เขาก็เลี้ยงกันคือกันนก ไก่นาไก่หยังเขาก็ยังเลี้ยงอยู่เนาะครับพี่น้อง เขาก็เลี้ยงไว้เบิ่งสวยงามเนาะเราบ่ได้เลี้ยง ไว้ค้าขายอิหยัง ตกใจเบิดเนาะเมื่อกี้เนาะพี่ชายเลาไล่ควาย ก็ว่าแต่ติ เสียงผัวเมียผิดกันฆ่ากันบ่ อ่ะ ครับก็ประมาณนี้แหละ ท้องหลังเรา แป้น ลำบากจักหน่อยเนาะ ขากล้องก็บ่มีตก ใส่ สองหลัง พอแล้ว ลองเบิ่งก่อนจักสิอยู่บ่อยู่ คือคือเนาะ ออกมา เลาะเล่นไป นี่ก็อยู่เฮือน มานี่ โกงมาข้างหลัง เอาไม้ห้องปกปกไว้ โอ้มันแล่นขามมาได้ มันแล่นมามันต่ำเลยเนาะ เนาะ มานี่แหละเอา สามดังนะครับ เพียบบ่ดีกับอะไรเลยครับ เพียบบ่ดีกับอะไรอีก เพียบบ่ดีมันก็แล่นลอดเข้ามาได้เนาะ อย่างมันแล่นโหลดโดดท่วมมาเนาะ สามหลังเนาะครับ หนึ่ง สอง สามหลังเนาะใส่ออมไว้ นี่ครับ อาจจะมาบ่ อาจจะบ่มาหก เอาสามหลังเนาะครับ เดี๋ยวกับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิลองต่อเบิ่งจักข่าวว่ามันสิเข้าบ่เนาะ เดี๋ยวเข้าว่าจั่งใดมันถือมันหยังผมก็สิ เออ ลงให้เบิ่งให้หยังเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ